คุณผู้ชมครับหลายท่านคงรับชมการออกรางวัลอย่างต่อเนื่องนะครับมาถึงรางวัลที่สี่ครั้งที่ห้าแล้วนะครับซึ่งแน่นอนว่าในขณะที่คุณผู้ชมรับชมการออกรางวัลอยู่นั้นทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลมีข้อมูลดีๆมาแจ้งให้กับประชาชนได้รับทราบครับ คุณผู้ชมครับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้เปิดให้ลงทะเบียนจองคิวเพื่อขอรับเงินรางวัลสลากงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี แอล โอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช โดยเริ่มจองคิวได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าในเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปเพื่อให้ผู้ที่ถูกรางวัลได้รับบริการที่สะดวกและเว้นระยะห่างตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโรคโควิด สิบเก้า นะครับ คุณผู้ชมครับเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกของผู้ถูกรางวัลสามารถรับเงินรางวัลได้ที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรธกสธนาคารออมสินและธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศนะครับสามารถขึ้นเงินรางวัลงวดปัจจุบันได้ทุกรางวัลยกเว้นรางวัลที่หนึ่งโดยมีค่าธรรมเนียมการให้บริการในอัตราร้อยละหนึ่งสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ call center โทร ศูนย์ สอง ห้า สอง แปด เก้า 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 ครับ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเตือนนะครับการนำสิทธิ์สลากดิจิทัลมาขายต่อหรือเกินราคา แปดสิบ บาทมีความผิดถูกดำเนินคดีและเปรียบเทียบปรับนะครับขอเตือนประชาชนอย่าซื้อสลากดิจิทัลต่อจากผู้อื่นอาจเกิดปัญหาตอนขึ้นเงินรางวัลนะครับจึงขอให้ประชาชนซื้อสลากดิจิทัลโดยตรงผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเท่านั้นซึ่งระบบมีความปลอดภัยและสามารถขึ้นเงินรางวัลได้อย่างแน่นอนครับ คุณผู้ชมครับในโอกาสที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเดินทางมาออกสลากสัญจรงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับณจังหวัดลำปางสำนักงานสลากได้จัดกิจกรรมจัดเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กนักเรียนณโรงเรียนชุมชนบ้านสันกำแพงสำนักงานสลากกินแบ่งสงเคราะห์สองสองห้าตำบลเมืองยาวอำเภอห้างฉัตรและพิธีมอบบ้านตามโครงการบ้านห่วงใยจากใจ GLO ให้กับนางสาวสันทนามณีรัตน์หมู่แปดตำบลปงเตาอำเภองาวในวันที่สามสิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ผ่านมานะครับ
ยินดีนะครับแล้วก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งของชาวลำปางนะครับเพราะว่า ตามโครงการนี้ก็ได้จังหวัดละหนึ่งหลังนะครับซึ่งได้แก่บ้านของคุณสันทนามณีรัตน์นะครับอยู่ที่ ตำบลปงคา อำเภองาว จังหวัดลำปางเรานี่นะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีแล้วก็ยินดีอย่างมากครับที่ พี่น้องชาวลำปางจะได้มีบ้านนะครับ
ดีใจแล้วก็ขอบคุณขอบคุณมากค่ะ
เมื่อก่อนเราอยู่บ้านเป็นยังไงบ้างคะ
บ้านยากจนค่ะ สภาพทรุดโทรมค่ะ เวลาฝนตกสาดค่ะ เปียก ค่ะ ไม่มั่นคงค่ะ
แล้วแล้วแล้วความรู้สึกแรกที่เรารู้ว่าอ่าสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนำบ้านมามอบให้เรารู้สึกยังไงบ้าง
มันดีใจอะค่ะปลาบปลื้มอะค่ะ ที่เขาเข้ามาเป็นห่วงอะค่ะ ดีใจเราก็ไม่ต้องกลัวแล้วค่ะ ปลอดภัยค่ะ
โอเค
กราบขอบพระคุณสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลมากเลยนะครับ ที่ได้ ได้มามอบบ้านให้กับคุณแม่แล้วก็ผมในวันนี้นะครับครับ ก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยครับ
และในวันนี้เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับได้มีการจัดพิธีมอบเงินบริจาคเพื่อสาธารณประโยชน์จำนวน สี่ หน่วยงานรวมเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับประกอบด้วย หนึ่ง ที่ทำการปกครองอำเภอเมืองลำปางโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ที่ว่าการอำเภอเมืองลำปางเพื่อพัฒนาคุณภาพการบริการประชาชนจำนวน สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท สอง ที่ทำการปกครองจังหวัดลำปางกลุ่มงานความมั่นคงโครงการจัดหาครุภัณฑ์เพื่อสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่บรรเทาสาธารณภัยของกองบังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดและกองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอในพื้นที่จังหวัดลำปางจำนวน สองแสนเก้าหมื่นหกพัน บาท สาม เหล่ากาชาดจังหวัดลำปางโครงการซ่อมแซมอุปกรณ์และสนับสนุนองค์ความรู้ศูนย์การเรียนรู้ผ้าทอตำบลทุ่งกวาวอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางจำนวน สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท สี่ ที่ทำการปกครองอำเภอเมืองปานโครงการเสริมผิวถนนแอสฟัลติกคอนกรีตถนนสายที่ว่าการอำเภอเมืองปานจำนวน สามแสน บาทครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาลุ้นรางวัลกันต่อครับ